อยู่ในเต็นท์ นี่ฉันจะทับลงหน่อยนะเต็นนะ
ว้าย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวได้
ของขวัญล้มทับเลยอ่ะ
เอามาจะจัดให้นะ
จ้ะ
จะจัดให้นะ
โอเคโอเค
ว้ายทำไม อันนี้หนักเกินจะใส่ตรงนี้
ระวังพังลูกวางเลยลูกเบาๆหน่อย
และ แบบนี้ อันนี้เป็นบ้าน และอันนี้เป็นของขวัญ ตรงนี้ ไอเอิญของเมเบิล แต่อันนี้ก็ยังช่วยดูเลย เชื่อแล้ว และอันนี้ที่จะทำตกอย่างนี้นะ
ตลกดีนะ หนึ่ง
สอ
สอง
ง
สาม
สามคนนั่งตัก
หนึ่งสองสาม
สามสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้นะคะแม่กับเฌอแตมนะจะมาทำอะไรเนี่ยของเยอะแยะไปหมดเลย
เดี๋ยวเชิญ ก็ แกะของขวัญ
จะมาแกะของขวัญ วันเกิดนะคะที่
ตอนนี้แกะไปแล้วนะคะ
อ่าใช่ใช่
นี่ก็ได้
จะมาแกะของขวัญวันเกิดนะวันเกิดสี่ขวบของเฌอแตมนะคะที่เพื่อนๆให้มานะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่แกะไปแล้วมีไหนคะลูกอ่าแม่อันนี้แกะไปแล้วนี่เป็นบ้านเอลซ่านะคะ
โอ้ ย
เป็นบ้านเอลซ่านี้ใครให้คะลูก
มา
อ่า
ทำบ้านพังแล้วค่ะ
ทำพังอะทำไป เป็นบ้านเอลซ่าข้างในจะมีเตียงเจ้าหญิงนะ
อะค่ะให้เอลซ่าอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะเอลซ่าอันนาคริสตอฟอะไรพวกนี้นะ
แล้วก็ไม่มีฮานะคะ
ใช่อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดจากคุณตาคุณยายนะคะแล้วก็อันนี้ที่รู้แล้วนะก็คือกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋านักเรียนใหม่ของเฌอแตมแม่ดีใจมากเลยเพราะของเฌอแตมอันเก่าที่เป็นเอลซ่านะค่ะพอดีเลยก็เลยได้กระเป๋านักเรียนใหม่มาแล้ว อันนี้นะคะจาก
บ๊อบ
น้อง
บ๊อบบ๊อบ
จากใครจำได้ไหมอันนี้ใครให้
บอย
น้องพรีมน้องพรีมนะคะน้องพรีมกับน้าเดือนให้อันนี้เป็นเพื่อนที่โรงเรียนของเฌอแตมเพื่อนตอน เอ็น วัน น่ารักมากเลยอะ
แกะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะนะเดี๋ยวเราจะแกะดูว่าจะแกะและแยกรีวิวไหมหรือแกะแล้วเฌอแตมเล่นเองแล้วเดี๋ยวแม่แกะอีกทีนะ
มองเห็นแต่ยังแกะอีก
ให้ดูก่อนสิว่ามีอะไรบ้างนี่ที่ห่ออยู่เนี่ยไม่อยากรู้หรอกเป็นอะไรจะได้แกะกระดาษห่อให้หมดก่อนค่อยแกะ
ของไออุ่นน่ะ
อ่า จ้ะ
ไม่ยอมตาย
ต่อไปก็คืออันนี้ค่ะ อ่าอันนี้เป็นชิ้นแรกเลยเป็นชิ้นแรกที่ได้มาแต่ว่าแม่ซ่อนไว้ไม่ให้เฌอแตมเห็นนะคะจากน้องเพลินกับน้าปุ้ยคุณแม่น้องเพลินนะแล้ว
ฉันดำชอบคุณแม่นะพูดกับ น้องทะเลแล้วก็นาที
โอ้ยชอบ ก็ให้มาหลายวันแล้วแม่แอบซ่อนไว้แม่ยังไม่ให้เฌอแตมเห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน เป็นปราสาท
อันนี้เป็นวางของ
ใช่
ซินเดอเรลล่า
เป็นปราสาทเจ้าชายเจ้าหญิงมีเตียงโต๊ะโทรทัศน์ตู้อะไรเยอะแยะเลยนะ อันนี้เป็นชุด โซเฟียนะคะจากน้องเมเปิลกับคุณแม่เอนะคุณแม่เมเปิล
ขอแกะอันนี้ก่อนได้ไหม
ได้ก็เป็นชุดโซเฟียกับไข่เจ้าหญิงนะคะ น่ารักอ่ะ เฌอแตมยืนจี ยืนยืน อ่าพอดีเลยขนาดเฌอแตมเลยนะคะจะแกะไข่ก่อนเหรอลูก อ่าเป็นตัวปั๊มมีหมึกเปล่าอุ้ยมีหมึกลูกลองเลอะเสื้อนะคะเป็นตัวปั๊มมีหมึกอยู่แล้วนี่ไงปั๊มจึ๊กรูปปาก กับรูปเจ้าหญิง อันนี้นะคะจากน้องมิวนิก นี่เพื่อนเฌอแตมนะเป็นไดโนเสาร์แต่แม่ยังไม่รู้ ว่ามันเล่นยังไงมันเป็นเขียนว่า two two in one dinosaur projector เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ขอช่วยอยากดู
โอ้มันฉายภาพได้ด้วยนะ
เออมันมีแผ่นมันมีแผ่นแผ่นฉายภาพด้วยอ่ะ
เดี๋ยวไว้เรามาแกะแล้วก็มารีวิวแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวไว้รีวิวแยกเนาะ อ่ะให้ดูสองอันนี้ก่อนนะเพราะว่าอันนี้เฌอแตมแกะไปแล้วเป็นอันนี้คนให้คนเดียวกันนะคะ ก็คือสองสองชิ้นนี้คือใคร
แกะแกะแกะ
อันนี้เฌอแตมจำได้ไหมใครให้
เปล่าเปล่า
เป่าเป่านะคะเป่าเป่ากับนายหญิงน่ารักมากเลยอันเนี้ยคือเฌอแตมแกะไปแล้ว นี่อ่าให้พี่ๆดู
มี มีจอแล้วก็แบบบ้า
เป็นเปปป้าพิกพร้อมเครื่องบินนะปาป้าพีกพร้อมเครื่องบิน
แบบแบบแบบพริกแล้ว แล้วก็กวนกวนอะไรคนนี้ คนนี้เป็นคุณตา
แกรนป้าเหรอ
กวนบ้าพริก
อ่า
ค่ะทุกคนนี้เขาเป็นเขาอยู่นั่งอยู่ในแอร์ริเพจ
อ่า โอ้ไม่บินถอยหลังอะลูก ทีนี้มาดูกล่องนี้เพราะว่านายหญิงให้มาสองกล่องนายหญิงบอกว่าให้อันเนี้ยเพราะว่ารู้ว่าเฌอแตมชอบแต่อันเนี้ยนายหญิงชอบนายหญิงอยากให้นะคะมาดูกันว่าเป็นอะไร
เราชัก
เฌอแตมไม่ชอบหรอกแม่ว่า
เราอยากแกะเอง
ใส่จะแม่ชอบมากกว่าป่ะ ให้แม่ดีกว่านะอันเนี้ย เป็นไง
อะไรอะลูกอุ๊ย
อะไรคะ
อะไรอะคะ
สงสัยต้องให้แม่ไหม
ที่แต่งหน้า ที่แต่งหน้าบาร์บี้
โอ้ที่แต่งหน้าบาร์บี้
นี่ โต๊ะแต่งหน้าเจ้าหญิง
บาร์บี้เปล่า
บาร์บี้หรือเจ้าหญิง
บาร์บี้ ไม่รู้ว่าคำบาร์บี้เหรอคุณรู้ไหม
ชอบไหม
นี่เห็นไหม
หืม
ที่บาบอมเป็นรูปบาร์บี้
อ๋อใช่ใช่ป่ะผมยูบาร์บี้เขามี
อันนี้ก็เลยเป็นบาร์บี้
อ่า นี่ไงตั้งหนีสิเห็นชัดๆเขามีอะไรบ้างโหน่ารักมากเลยอ่ะเป็นโต๊ะนะมีมีลิ้นชักใส่เครื่องประดับใช่ไหมมีสร้อยมีแหวนลิปสติกน้ำหอม กระจกปิดได้ด้วยน่ารักปะ
และอันนี้อันนี้เป็นของ mermaid mermaid บาร์บี้
อ่าบาร์บี้บาร์บาร์บี้ mermaid ใช่ไหมคะ อ่า
อันนี้เราชอบอ่ะ
ชอบ
ของเธอ
แม่ก็ชอบเอาของเฌอแตมมาได้ได้ได้
รักขนาดนั้นเลยเหรอลูก
อ่ะไปหยิบมาต่อไปกล่องไหนอันนี้จ้าน้องเสียม
หันมาทางนี้ด้วยสิคะลูก
น้องเชียร์ค่ะที่เป็นเพื่อนเราชอบกรีด ชอบกรีดตอนไปโรงเรียนตอนที่แท็กโรเลยค่ะ เราชอบกรีดนะคะ
ชอบกรี๊ดเหรอ
เราชอบกรีดมากค่ะ
เหรอ
แกะให้
น้องเสียมน่ารักออกแม่ชอบมากเลยน้องเสียมยิ้มเก่งคุยเก่ง
แล้วก็กรีดเก่ง
กรี๊ดกราด
กรี๊ดด้วยเหรอ
น้องเสียมเจอแม่นะสวัสดีทุกทีเลยยิ้มสวยมากอ่ะมาแม่แกะให้นะ
น้องช้างชอบ
เออ
อะไร
คุย
อะไร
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 ว้าว
อะไรอ่ะ
อะไรคะ
ที่ระบายสี
ดินสอสีค่ะ
ที่สอสี
อ่า
ดีเฌอแตมจะได้เอาไปทำงานทำการบ้านใช่ไหมลูก
ดินสอสี จะได้ไปใช้ทำกันบ้านเนาะ
ใช่
การบ้านเฌอแตมนี่ระบายสีเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ไหม มันเป็นรูปปัดสีสีแลมโบ
อ่า
ไหนคะให้พ่อดูหน่อย
พ่อไม่เห็นเลย
นี่ค่ะ
อ๋อ เยี่ยม มีสามสิบหกสีเลยเหรอ
อ่า โอ้เยอะนะเนี่ยกล่องใหญ่
โอ้
โอเค
เลย
ดูตรงนี้นะคะ
ทางนี้สิแกะแล้วอะค่ะ
ไออุ่น
อ่ามา
เออกล่องไออุ่น
อันนี้ไออุ่นนะคะจาก
ไออุ่นเล็กมากเลยค่ะไม่ไอใหญ่นะคะ
<laughs> เป็นเพื่อนเฌอแตม
แล้วไอแล้วไออุ่นที่โรงเรียนเป็นไงลูก
นี่ค่ะเราแกะเอง
หืม
แกะเองค่ะ
ไออุ่น
ไออุ่นอยู่ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างคะลูก
แบบมินมินนะคะ
มึนมึนมึน
แรง ก็อันนี้มันขาดนะคะ
เธอใครมึนฉันว่าเธอมึนนะเฌอแตม
ไออุ่นนี่เป็นเพื่อนใหม่ใช่ไหมลูกหืม
อะไรอ่ะ
ไออุ่นเป็นเพื่อนเพื่อนที่เพิ่งเข้าตอน เอ็น ทู ใช่ไหมคะ
อะไรอ่ะ
ใช่ไหมเพิ่ง
อะไรอ่ะ
อ่าอ่า
หืมอ๋อในกล่องยังมีกล่องต้องแกะอีก
ไม่แกะกระดาษออกมาก็เจอกล่องไงเดี๋ยว
หืม
เดี๋ยวสิ
อะไรเนี่ยกล่องอะไรเนี่ย
ที่รัก แล้วแม่ก็ยังหาที่เปิดไม่เจอ
ต้องใช้กรรไกร
อะไรอะไร
อะไร
อะไร ว้าว
เสีย
ชุดชุดนะไหนมาดูซิ
เสื้อ
ที่
อืม
มา
โครเชน
เสื้อ Frozen นะคะแม่แกะให้ดูว้า
เป็นเสื้อตัวที่สองแล้ว
ว มีสเวนด้วยอ่ะ
มีอาณาไม่เหลียวจ้า
ใช่เป็นโอ้ มุยน่ารักเชียว อ่ายืนค่ะ
ไหนลองหน่อยสิลูก โอ
น่ารัก้มากเลย
สวยมากอุ้ยสวยนะ
ไหนสวยเชียว อ่าน่ารักน่ารัก
และอ่ะโอ้ยอันใหญ่มาก
อันนี้จากอิเช่นะคะ น้องอิเช่ เพื่อนเฌอแตม
เช
ก็เป็นเพื่อนตอน เอ็น วัน ก็อยู่ห้องเดียวกัน เอ็น ทู ก็อยู่ห้องเดียวกันนะ อิเช่กับคุณแม่นะโอนะ
เช่อยู่โรงเรียนเป็นไงบ้างลูก
อิเช่เป็นไง
พี่หยุดหยุดยังไม่แก่ยังไม่แก่ทำดูถึงว่าอันนี้ได้ไหม
อ่ะอยู่
ชอบชอบชอบกระดาษเหรอคะลูก และอิเช่อยู่โรงเรียนเป็นไงบ้างอะลูก
แล้วเขาแกะเองได้ไหม
จ้ะ อุ๊ย
โอ้โห อะไรเนี่ย พ่อพ่อพ่อเคยเห็นอันนี้นะ
อุ้ยเรามีปราสาทสองอันน่ะ
โอ้เรามีปราสาทสองหลัง
อุ้ยก็เป็นของแม่อันนึงแล้วอ่ะ
เออเฌอแตมให้แม่อันหนึ่งได้เปล่า
แต่
มี
อันนี้
ไม่ได้นัดกันนะครับ
ไม่ได้นัดกัน
เอ๊ะคนละสีนี่ใช่ไหม
ใช่คนละแบบคนละแบบ
คนละแบบอืม
คนละแบบ ก็ดีเลยปราสาท
คนละแบบ
อ่าทีนี้เดี๋ยวแม่แอะแม่แอบเอามาทำละครใหญ่เลยทีนี้
มีปราสาทหน้าร้อนกับปราสาทหน้าหนาว
เอ อ
อืม
ของเฌอแตมหมดแหละแม่ไม่เอา
อืม
แล้วแม่ขอยืมมาทำละครได้ไหม
ได้
โอเค
อันนี้ถ้าจะแกะเราก็แกะเลย
อันนี้จากใครคะ
อันนี้ของใครคะ
จากตินตินค่ะจากเพื่อนเฌอแตมน้องตินตินนะคะคุณแม่นาอิ๋วให้มา
ดีค่ะ ฉันจะ
ตินตินเป็นไงลูกอ่ะอีเช่เนี่ยอีเช่เป็นไงเมื่อกี้
อิเช่อยู่โรงเรียนเป็นไงบ้าง
เป็นไงคะ
คุยกับเจ้าไม่คุยกับแซม
คุยกับเพื่อนไม่คุยกับเฌอแตม
อีเช่ทานเก่งมากแม่ชอบชอบอีเช่คุยกับแม่ด้วย
และอันนี้ของใครนะ
ติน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 เป็นไงลูกบอกก่อนตินตินเป็นไง
คุยกับแซม
อ๋อคุยกับเฌอแตม
คุยกับเฌอแตมเขามาเล่าให้ฟังว่าตินตินคุยมาเป็นเพื่อนกับเฌอแตม
แล้วก็
โอ้
อ๋อเป็นไรคะ
ว้าวดีใจจังเลยแม่ชอบ
มันเป็น
โอ
เป็นไรลูก
ดีแช่ตา
้ ลายกล่องด้วยลูก
อันนี้อันนี้เป็นของอันนี้เป็นเราแช่แล้วก็มีปลา
อ่าอ่าไปตัวอะไร
และอันนี้เป็นของเราแช่แล้วอันนี้เป็นของเอเลี่ยนนั่นก็เป็นของเอเลี่ยนแต่มัน
ว้า ว
ไม่นับ
อุ้ยน่ารักมากเลย
เป็นตัวต่อหลายอันเลยใช่ไหม เฌอแตมชอบเลยสิเพราะเฌอแตม
ถ้าได้อยากเอามาตั้งโชว์อะไรไว้เนี่ย
อ่า
ได้สิแต่ต้องทำให้เสร็จก่อน
ว้ายเป็น เป็นแอเรียลอ่ะน่ารักมากเลยเป็นบ้านแอเรียลมีหีบสมบัติด้วยล่ะ
และอันนี้จะมา
ไว้เดี๋ยวแม่แม่มีทำไว้เรามีของใครมั่งเรามีจัสมินใช่ไหมที่เรามีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่อันนี้
เราก็มีอยู่หลายอันนะเดี๋ยวเรามาทำเป็นเมืองเจ้าหญิงดีกว่า
นี่อันเนี้ย อันนี้อะไร
โอ้ยแอเรียลค่ะแอเรียลพายเรือนะ
แล้วก็อันนี้อะไรดูไหม
โอ้น่ารัก
และอันตัวอะไรนี่
อันนี้ก็ลาอ๋อซินเดอเรลล่าค่ะซินเดอเรลล่าลูกเราก็มีม้าด้วยซินเดอเรลล่าม้าเจ้าชายส่งม้ามารับ
ให้ดำให้ดำไม่รู้ว่าให้ดำให้ดำ
อุ้ยลาพันเซลมีบ้านบนต้นไม้อุ้ยปิ้งปลากินด้วยอ่ะ
ให้ดำทำไมที่เธอจะดูว่า คาสิกาถา
<laughs> เขาปิ้งปลากินอะ
มีแอปเปิ้ลด้วยรู้ไหม
ว้าวนี่
มีแอปเปิ้ลอุ้ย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 นี่ดู
บันไดเอาให้พ่อดูสิคะอ่ะยื่นไปพี่ๆดู
นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นอะไรให้
ยื่นให้พี่ดูอ่ะ เฌอแตมบอกมีบันไดขึ้นไปบ้านต้นไม้ด้วย
ปีน ปีนเข้าไปแล้วก็เอาเก็บแอปเปิลค่ะอันนี้ไม่ใช่บ้านต้นไม้นะคะเราแค่เก็บตรงนี้นะคะ
แล้วใครจะต่อเนี่ยเอาไปไหนลูกไปไหนลูก
โอ้ เอาไปไหนคะ
วางวางนี่ก่อน
เอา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 
วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้เรามองไม่เห็น
เอาเอาเอา
ตรงนี้
อ่ะตามใจ
มีอีกไหมหมดยัง
มีอีกหนึ่งกล่อง
มีอีกหนึ่งกล่องไหนอยู่ไหนลูกของใคร โอ้ยโอ้ย
อันนี้
โอ้อันนี้ของใครคะ
อันนี้ จากร้านคิสุกะ
คิชิกะ
อ่าจากร้านคิสุกะนะคะนาลี่เจ้าของร้านให้มา
จะขอเก็บตรงนี้ได้ไหมแต่
อ่าได้ ของแม่ได้ยังอันเนี้ย
อะไร
อะไรเล่า
ก็บอกว่าอันนี้มันเก็บไม่เป็นนะ
อันนี้ของแม่ได้ยัง
อ๋อให้ไม่เก็บแต่ว่าไม่เก็บแล้วทำแทบเลยทำแกะ ถุงเลยใช่ปะ
ได้แล้วของข้างในจะเป็นของใครคะ
ให้เราไปดูให้เราดูกัน
หาที่แกะไม่เจอเดี๋ยวสิของข้างในจะเป็นของใครอะ ของแรกเป็นของใครดี
นี่นี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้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 
โอ๊ยเด็กคนนี้นี่โอ๊ย
นี่จะแกะเอง
โอ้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 
เอ้าเดี๋ยวนี้บอกว่าให้แม่แกะไง
เอเรียลกำลังเห็นฟาเตอร์เห็นไหม
เออเหรอไหนดูซิ
โอ้ มีแต่ฟาวเดอร์หรือเปล่าไม่มีแอเรียลหรอก
วาย
อะไรอ่ะ หืม อะไรอ่ะ
ของแม่
เธอของเฌอแตม อันนี้เป็นของเฌอแตมเลยอ่ะ
<laughs> ของเฌอแตมทุกชิ้นแหละค่ะลูก โอ้ไหนให้พ่อดูซิมันคืออะไรเห็นหรือยัง
ทำเป็น
อ่า
ของเฌอแตม
ดูแล้วแม่แกะให้ของเฌอแตม
ตอน ที่นั่งเรือ
นั่งเรือกับใคร
กับเจ้าชายตอน
อ๋อ
วาวแต่พ่นน้ำเหรอ
เออ
อ๋ออันนี้ที่วันนั้นเฌอแตมก็ไปเห็นที่ร้านใช่ไหมที่เฌอแตมยังบอกว่ายังอยากจะได้อยู่เลยใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ปะคะ
ใช่
อ๋อนี่นาลีให้มาแล้ว
นี่นาลีส่งมาให้ เหมือนเหมือนที่เราไปดูที่ฮ่องกงเลยไหมอะที่มีเรือเรือพายอยู่แล้ววนวนวนอยู่ในถ้ำใช่ปะเหมือนเลยไหมชอบปะ อ่าให้พี่ๆดูหน่อย
แต่มันมีกบนะ
มีกบเหรอ
อืม
กบดูสิกบมาอยู่ตรงไหน
เฮ้ยมันใช่กบเหรอโอ้ใช่จริงด้วย
ได้ตัว
เฮ้ยตลกอะ
มีกบ
ตรงตรงไม้พายโกะกบโกะเกาะกบ <laughs> กบเกาะกันเป็นแพ กบเกาะกันเป็นแพเลย
อืมน่ารักน่ารัก
ตลกจังเลยอะ
อันนี้ตอนไหน
เฮ้ยมัน มัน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 เล่นน้ำได้จริงล่ะแม่ว่านะ มันมันลอยน้ำได้จริงๆค่ะนี่มันมีให้บิดบิดบิดตรงนี้เดี๋ยวต้องไปลองเล่นแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะของขวัญวันเกิดของเฌอแตมนะคะเฌอแตมนะก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนเลยนะคะชอบทุกอันเลยเดี๋ยวน้องๆดูแล้วอยากจะให้แม่รีวิวอันไหนหรือแกะไหนก็คอมเมนต์บอกไว้เลยนะคะเดี๋ยวแม่จะแกะให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะแล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็
บิด
Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ
กด นะคะให้เจอกันนะคะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไม่กัดไม่ใจกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ